มีใครสงสัยไหมครับว่าสกิลหนึ่งของผลมังกรนี้จะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับผมนะถ้าใครยังไม่รู้หรือใครอยากรู้นะครับรับชมคลิปวิดีโอนี้ให้จบก็แล้วกันนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมนะต้องเท้าความไปถึงคลิปที่แล้วเลยนะครับผมนะเกี่ยวกับผลเยตินะครับผมนะที่ทำการทดลองไปนะครับผมนะผลปรากฏว่าเฮ้ยมันก็ไกลอยู่นะครับผมนะฮะน่าจะติด1ใน3นะครับผมนะของผลที่มีระยะสกิลนั้นไกลที่สุดนั่นเองนะครับผมนะใครยังไม่เคยดูย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าได้นั่นเองนะครับและก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันนานนะครับฝาก Bajodshop ไปด้วยนะครับเป็นทุกอย่างที่คุณต้องการเรามาเริ่มกันที่เวอร์ชันแรกกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะด้วยระยะความไกลเนี่ยนะครับอันนี้คือเรียกว่าไกลมากๆเลยนะครับผมนะถ้าเทียบกับผลเยติแล้วเทียบไม่ติดนะครับผลเยติเนี่ยนะครับผมนะมีระยะสกิลเพียงแค่ในเกราะเท่านั้นเองนะครับผมนะแต่ว่าผลมังกรตัวนี้วัดระยะแรกเลยนะครับผมนะก็คือระยะไกลขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับผมนะฮะโอ้โหเปิดฮาคิสังเกตไม่ใช่ฮาคิสังเกตสิเปิดฮาคิสังเกตนะครับผมนะถึงจะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนแต่ถ้าปิดปุ๊บเนี่ยไม่เห็นเลยนะครับสังเกตได้ว่านะครับผมนะเราจะอยู่บริเวณส่วนหัวของเกาะเต่าเลยนะครับผมนะฮะแล้วก็เล็งไปทิศทางที่อยู่บนยอดตึกนะครับผมนะจะประมาณนี้ครับถ้าพร้อมแล้วเริ่มยิงรังแสงบีเลยครับโดยการที่เรานะครับผมนะจะชาร์จพลังให้เต็มเปี่ยมเลยนะครับผมนะแล้วก็พร้อมปล่อยกระสุนไปแบบนี้ครับ โอ้โห headshot เลยนะครับผมนะ แตกหนึ่งสวยพี่สวยอะไรประมาณกันไปเลยครับผู้ชมและในเวอร์ชันถัดมานะครับผมนะก็เช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ไม่ต่างอะไรกันเลยนะครับผมนะพร้อมชาร์จนะครับผมนะแล้วก็เล็งไปนะครับผมนะยิงพิวโอ้โหเรียบร้อยนะครับผมแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะผู้ชมมือสรุปคร่าวๆนะครับผมนะมังกร2ร่างนี้เนี่ยนะครับผมมีระยะสกิลที่ไกลเท่ากันเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหถือว่าไกลมากนะครับผู้ชมมาและถามต่ออีกว่านะครับผมนะผลไหนที่มีระยะสกิลไกลที่สุดพี่กล้าฟันธงนะจุดๆนี้เลยนะครับผมนะว่าเป็นผลมังกรแน่นอน 1,000,000%เลยนะครับและยังไม่จบเท่านั้นนะครับผมนะพี่จะทดลองอีกนิดหนึ่งนะครับผมนะโดยการที่พี่เนี่ยจะไปอยู่แถวแถวเสากระโดงเรือที่เกาะทิลเลอร์ปาร์คหรือว่าเกาะปราสาทพันปีล้านปีร้อยปีนั่นเองนะผู้ชมมาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยิงถึงไหมนะครับพอมาถึงแล้วเนี่ยนะครับนับ1 2แล้วก็3ยิงปิ้วโอ้โหผลปรากฏว่าไม่โดนคุณผู้ชมแม่ถ้าโดนเนี่ยนี่ก็คือมหัศจรรย์แล้วนะคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามันอยู่ระยะประมาณ2เกาะใหญ่ๆเลยนะฮะสรุปสุดท้ายนะครับผมนะว่าผลมังกรนี้ไม่ว่าจะเป็นร่างไหนก็แล้วแต่นะครับผมนะเป็นผลที่มีระยะสกิลนั้นไกลที่สุดในบรรดาของผลปีศาจทั้งหมดใน Blox Fruits ณตอนนี้นะครับผมนะฮะและคุณผู้ชมนะครับผมมีความคิดเห็นยังไงอย่าลืมฝากคอมเมนต์กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.